คำเตือน การแต่งรถมีความเสี่ยง โปรดอย่าบอกราคาจริงกับเมีย มิฉะนั้นคุณอาจจะหัวแตก
สวัสดีครับ วันนี้มีงานอีกแล้ว มีงาน เนี่ยครับ ลูกค้าจะเอาในรถ
ในรถตัวเอง <laughs> ไปแล้ว
เลยต้อง รีบถอดรอลูกค้า ก็เดี๋ยวผมจะถอดล้อรอแล้วก็หาล้อใหม่ให้หนูแดงนะครับ แค่คิดก็เหนื่อยแล้วตอนนี้ แค่คิดก็เริ่มเหนื่อยแล้ว
<laughs>
ครับเดี๋ยวถอดล้อหนูแดงออกแล้วก็ เตรียมให้ลูกค้าแล้วก็ผมก็หาล้อใหม่ให้หนูแดงใส่
ไปแนวไหนดีเราอ่ะ
น่าจะใส่ไปก่อนชั่วคราว ตอนนี้ไม่มีล้อสวยๆ ไม่มีมือสองที่แบบว่าเหมาะกับหนูแดงเลย มีแต่ล้อเล็ก ก็ใส่เท่าที่มีไปก่อน
โอเค ไปถอดล้อลูกค้าก่อนเนาะ
โอเคตามนี้แหละ
เดี๋ยวเจอกันตอนรถลูกค้ามาถึง มาแล้วค่ะ ลูกค้า Ford Ranger สีดำ จำได้ไหมเอ่ย ว่านี่ล้อของใคร <laughs> ลูกค้ามาขอล้อในรถของพ่อค้าเลยวันนี้ ลูกค้ามาดูชุดเมื่อวาน ในบ้านยังไม่ถูกใจ แต่มาถูกใจ ในรถของเรา <laughs> เราก็ต้องถอดค่ะ ลูกค้าอยากได้เราก็จัดให้ จัดให้ <laughs> อันนี้ล้อของลูกค้า ยี่ห้ออะไรอ่ะ
ยี่ห้ออะไรยี่ห้อล้อเหรอ
เออยี่ห้อล้อ
ของเราหรือของลูกค้า
ของลูกค้า
นี่น่าจะเป็นแบ็คไลโน่
แบ็คไลโน ของลูกค้ามา275ค่ะ 65 R18 R18 มาใส่ ขอบ22ในรถเรา ฟอร์ดเหมือนเดิมเลย ไม่ยกก็ใส่ได้ แต่ว่าต้องแต่งซุ้มเยอะนิดนึง เดี๋ยวมาดูหน้างานกันว่าจะแต่งเยอะขนาดไหน เดี๋ยวไปช่วยพี่เขาก่อน ช่วยทำงานก่อน นี่นะคะ เริ่มงานแล้วล้อแรก ฝั่งคนขับก่อน ลูกค้ามีข้อสงสัยก็ยืนสอบถาม ยืนดูช่าง ได้นะคะ ถ้าไม่ร้อน <laughs> ของฟอร์ดนี่ทำจนชินมือแล้ว ของฟอร์ดเขาจะพิเศษนิดนึง ไม่ต้องยกก็ใส่ได้นี่ค่ะตัวรังผึ้งที่เอาออกมาเมื่อกี้นั้น พอเอาออกมาแล้วก็เริ่มตัดเลย ยากไหม Ford Ranger
เหมือนเดิม
เหมือนเดิมอีกแล้ว ระหว่างตัดเราไม่มีอะไรป้องกันตัวเองต้องขยับห่างๆนิดนึง สะเก็ดไฟมาถึงตัวได้ ตอนนี้ก็เริ่มซื้ออุปกรณ์ ทยอยซื้อแล้วอุปกรณ์ไร้สาย สำหรับติดตั้งงานนอกสถานที่ตอนนี้เปิดรับแล้วนะคะ กรุงเทพปริมณฑลถ้าแบบทันรับลูกเลิกเรียนอะไรเงี้ยเช้าๆหน่อยอะไปได้ค่ะแต่ก็มีค่าบริการเพิ่มเติมนอกสถานที่นะ ระหว่างทำเพลินๆก็ดูกันยาวๆเลยไอ้คิวล้อพี่เขาใหญ่อยู่นะ ก็น่าจะดูแบบไม่ล้นมากนี่ ข้างหลังประมาณนี้ ล้นประมาณกี่นิ้ววะพี่กบ
ประมาณสัก
3-4 นิ้วเนาะ
4 นิ้วได้
ประมาณ4 นิ้ว พี่เขาก็วิ่งไม่ไกลกรุงเทพสุพรรณประมาณนี้ ขับสบายๆไม่ได้แบบสมบุกสมบันมาก เมื่อวานจียังรีวิวรถตัวเองอยู่เลยวันนี้กลายเป็นล้อใส่ให้ลูกค้าเรียบร้อย เสียดายไหมก็เสียดายแต่ว่าลูกค้าอยากได้เราก็ถอดให้ เป็นพ่อค้าแม่ค้า เดี๋ยวมีล้อสวยๆมาค่อยจับใส่ใหม่ ชุดนี้เบิกใหม่เลยนะยางเอริโวขอบ22แม็กเป็นแม็กมือสองของ XF แท้ ขับนุ่มเงียบสบาย ระหว่างนี้เดี๋ยวจีให้ตั้งกล้องดูพี่โก้ไปเรื่อยๆก่อนนะคะ เดี๋ยวเอาไอติมไปให้ลูกค้าก่อน อากาศร้อนเกิน นี่นะคะ ข้างแรก ใกล้เสร็จแล้ว เดี๋ยวมาดูตอน ขยับล้อเลี้ยว ว่าจะติดหรือไม่ติด
ไปตั้งนู้นต่อ
ยังไม่เอาลงใช่ปะ
ลงที่เดียวเลย
อ๋อเอาทีเดียวเลยนะ แผนกต้อนรับลูกค้า <laughs> คุยไม่หยุด คุยจนสงสารลูกค้า
แต่ยกไหวอยู่เขาว่าเขาจะ
<laughs>
คนทำงานเขายังไม่มองเงินตัวเองเลยคนที่ไม่ทำงานมองที่ไหนเลย
ยังไง ไปข้างหลังแล้วกันเนาะ เริ่มแล้วฝั่งที่สอง เหมือนเดิมค่ะ ของฟอร์ดเขาจะมี รังผึ้งนี่ ซ่อนอยู่ข้างในซุ้มล้อ เอาส่วนของรังผึ้งออกแล้วก็ ดันส่ง
จันทบุรี ไม่ใช่จันทบุรีราชบุรี
อันนี้เดี๋ยวเราก็จะเก็บคืนให้ลูกค้าใส่ถุงไปนะคะ
หรือเปล่า
ข้างใน ก็จะโล่งๆ
ย่ามีหลานน่ารัก
เอาไงเฮียกินข้าวก่อน
อืมอ่ะก็
กินข้าวก่อนนะ
มาเลยมาเลยมานี่เลย
โอเค เดี๋ยวพักกินข้าวก่อนนะคะ ได้หมดเหรอ
ไม่ใช่
อ๋อ เดี๋ยวเปลี่ยนไปก่อน ระหว่างรอดูพี่โก้ ทำซุ้ม ฝั่งซ้ายเดี๋ยว จีพาไปดูชุดโปรโมชั่น ที่ยังเหลืออยู่จาก 6 ชุดตอนนี้เหลือ 2 ชุดนะคะเดี๋ยวพาเข้าไปดูในบ้านกันเลย ค่ะชุดโปรโมชั่นเหลือ 2 ชุดสุดท้ายแล้วนะคะ จาก 6 ชุดลูกค้ามาจัดหน้าร้านไปเกือบหมดแล้วเหลือ 2 ชุดสุดท้ายพี่ๆที่ดูคลิปนี้อยู่นะรีบมาจัดเลยนะคะ สำหรับ Ford Mazda เข้ามาได้เลยไม่ต้องยก เราแต่งซุ้มให้ฟรีนะคะส่วนพี่ Isuzu Toyota Mitsu ยก 2นะคะยก 2 ขึ้นไปเข้ามาเลยเดี๋ยวแต่งซุ้มให้2ชุดนี้ปกติราคาอยู่ที่ 45,500 บาท แต่วันนี้เราจัดโปร สำหรับสิ้นเดือนนี้ให้พี่ๆไปใส่หล่อๆขับหล่อๆกลับบ้านไปโชว์สาวๆ ในวันสงกรานต์นะคะจัดไปเลย 39,900 บาทลดไปต้อง 6,000 บาทแถมแต่งซุ้มให้ฟรีอีก ปกติราคาแต่งซุ้มอาจจะอยู่ที่ 2,000 บาท แล้วก็ยังไม่รวมใส่ถ่วง ติดตั้งในรถอีกนะคะแต่นี่คือเราจัดโปรโมชั่นอะลดไปแล้วเกือบ 10,000 บาทนะเฉพาะสองชุดนี้ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆเลย เป็นยางโอตานิตัวนี้เป็นยางป้ายเบิกใหม่นะคะยังไม่เคยสัมผัสพื้นเลย นี่ ดอกโอตานิลูกค้าใส่จบไปเยอะลองไปถามพี่ๆที่แบบเคยใส่มาแล้วก็ได้จากในเพจก็ได้นะคะ ฟีลลิ่งก็จะประมาณว่านุ่มๆเงียบๆขับต่างจังหวัดขับถนนดำสบายๆเลยสำหรับยางโอตานิ all terrain รัดกับแม็ก-44ตัวนี้กำลังสวยเลยล้นประมาณ 3-4 นิ้วประมาณนี้ค่ะ นี่นะดอกยางโอตานิ ราคานี้ปกติยางป้ายไม่ได้นะคะ แต่นี้เรามาจัดโปรโมชั่นให้พี่ๆเลย สำหรับ FC ช่องเรานะคะ นี่แม็ก-44ความลึกก็จะประมาณนี้ ขนาดไซส์ยางจะเป็นไซส์ยาง33 12.5 R20 ฟอร์ดใส่มาแล้ว4คัน ฟอร์ดล้วนเลยฟอร์ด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  ถ้าพี่ๆแบบ มิตซูมาด้า อิซูซุอะไรเงี้ยหรือว่าแต่งซุ้มมาแล้วยกมาแล้วเข้ามาได้เลยกับราคาโปรนี้ รีบด่วนนะคะ รีบด่วนนะ หมดสิ้นเดือนนี้ ก็ โปรโมชั่นนี้ก็หมดแล้วนะคะ หรือว่าสนใจชุดอื่นๆชุดอื่นๆตัวนี้กว้าง51ตัวนี้ขอบ18ตัวนี้ขอบ20นะคะโหเยอะเยอะหลายชุดมากเลย ส่วนชุดนี้ ขอบ20ขอบ20หล่อๆเท่ๆอันนี้จะเป็นมือหนึ่งทั้งหมดเลยเดี๋ยวแพนกล้องให้ดูใกล้ๆฟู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  มือหนึ่งอยู่ฝั่งนี้ส่วนทางนี้มือสองล้อเทิร์นมา ยางกิติ รัดกับแม็ก แบ็คแมมบ้า ขอบ20เหมือนกัน ตัวนี้เป็น ยางมอนสเตอร์ กับแม็กฟูเอลแท้แท้แท้เลย ดูดอกยางทั้งสองชุดดูดอกยาง ดอกยาง โอ้1เส้น2เส้นดูเหลือความเหลือของเขา3เส้น และ4เส้น ราคาทักมาเลย ยังไม่บอกตอนนี้ เพราะว่าจำราคาไม่ได้ <laughs> โอเคชุดก็ประมาณก็จะมีประมาณนี้ แล้วก็ส่วนข้างนอกก็จะเป็น ยางล้วนเลยค่ะพี่ๆที่แบบ เข้ามาแบบฉุกเฉินอุ้ยฉันอยากได้เลยผมจะเอาเลยจะเอาตอนนี้เลยนี่แล้วก็มีให้เลือกนะคะนี่ มีขอบ18ขอบ20ตอนนี้จะเป็นขอบ18ขอบ20หรือว่าแบบสนใจลายที่มีในใจก็ทักมาถามก่อนเพราะว่า เบิกโกดังใหม่ได้ เพราะว่าเราจะสต็อกทุกลายทุกชุดไม่ได้ มันไม่มีที่เก็บหนูทำที่บ้าน แล้วก็มี แม็กสต็อกก็ค่อนข้างเยอะอยู่ มีขอบ22ด้วยนะลายเขากวางทีเด็ดนี่ ชุดนี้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  แล้วก็นอกนั้นก็จะเป็นขอบ20 ขอบ22ขายดีมาก มาปุ๊บไปปั๊บมาปุ๊บไปปั๊บล่าสุดไปสุราษฎร์ธานี นี่นะคะแผนครั้งสุดท้ายแล้วนะเดี๋ยวไปต่อกันไปดูพี่โก้ตอนนี้ปาดซุ้มถึงไหนแล้ว แก้หน้างานอีกสักหน่อย พอดีมันเป็นขอบ22มันก็จะล้น ล้นล้นเยอะแล้วก็ติดค่อนข้างเยอะนิดนึงค่ะ ปรับแล้วก็เคลียร์แก้หน้างานปกติขอบ20นี่ยัดเข้าไปก็ได้เลย เคส by เคสเลย ลูกค้ามาประมาณ 11 โมงตอนนี้บ่าย 3ก็ ถ้าเป็นขอบ20 22ไม่ยกก็ประมาณ 3-4 ชั่วโมง ใช้เวลาประมาณนี้นะคะ ของข้างในคนแล้วแหละแต่ว่าแบบเฉียดเฉียดเลยอ่ะ นี่ขนาดฟอร์ดนะ เฉียดสุดๆอ่ะ เนี่ยเราก็ทำกันหน้าบ้านเลยนะคะเนี่ย มีร่มคันหนึ่งแล้วก็มีอุปกรณ์ พัดลม ช่วยเป่าความร้อนเข้ามาเพิ่ม หรือเปล่า ไปดูซิว่า รถของพ่อค้าแม่ค้าเนี่ย เหลือล้ออะไรบ้าง <laughs> ก็เลยไปจับล้อมือสองที่ลูกค้าเทิร์นที่อยู่ในบ้านนะคะมาใส่สำรองเอาไว้ก่อน อย่างว่าแหละพ่อค้าแม่ค้าก็จะมีของติดบ้านเอาไว้ ลูกค้าบอกว่าอยากได้ ชุดในรถ ก็พร้อมถอดเลยถอดเมื่อเช้าค่ะ ถอดขึ้นถ่วงให้ลูกค้าเรียบร้อย ไม่ล้นแล้ว ล้นนิดเดียว นิ้วเดียว <laughs> ใครสนใจชุดในรถ ในรถของเรา ก็พร้อมถอดอีกเช่นเคย ยางกิติ ชุดนี้ ไซส์เท่าไหร่เอ่ยเดี๋ยวดูก่อน ไซส์อยู่ไหนวะอันนี้265 55 R20 แม็กแท้นะคะแบ็ค เมมบ้า ดอกก็ นี่ เหลือนะเหลือเยอะนะเนี่ย ใคร ไม่อยากล้นมาก กลัว จ่าเฉยๆ ก็ มาจัดได้เลยนะคะ เนี่ยไม่ล้นเลย เนี่ย ล้นแก้มนิดเดียวใครมี ตัวซุ้มล้อใหญ่กว่าตัวนี้ล็อกโคมันจะ บางนิดนึงค่ะ ใครมีซุ้มล้อแบบเอ้ยคิ้วล้อ6 นิ้วอะไรเงี้ยโอ้สบายไม่ล้นเลยคราวเนี้ยกลายเป็นล้อหุบ และนี่ก็ล้อเทิร์น ยางเอ็กคอม ก็สวยนะ ไซส์275 65 R18 บอกเหลือเหลืออยู่นะ พี่เขาสายจอด เนี่ยค่ะใครมารับช่วงต่อเชิญเลย เดี๋ยวถ้าลงน้ำยานะราคาจะพุ่งขึ้นกว่านี้นะ สนใจทักแชทเลยนะคะเพราะว่า แม่ค้าก็ไม่รู้ราคาว่าพ่อค้าเขาเทิร์นมาเท่าไหร่ แต่สวยนะ พี่เขาสายจอดจริงๆอ่ะไม่ค่อยได้ขับเลย สายออฟโรดก็มาได้นะขอบ18พี่เขาไม่ได้ยกก็ใส่ได้ของ Ford Ranger
ครับสวัสดีครับอีกรอบนะครับผมตะกี้อัดไปแล้วก็ ลืมเปิดกันสั่น ก็เป็น Ford Ranger นะครับ Ford Ranger คันนี้ ซื้อมาแล้ว6 ปีนะครับไม่ค่อยได้ขับ ก็พี่เขามี อาชีพมีรถอีกคันหนึ่งครับไม่ค่อยได้ขับนะครับ เป็น Ford ตัวแคป นานๆจะมีตัวแคป มาทำนะครับส่วนมากเป็น4ประตู ก็คันนี้มาใส่ล้อ22นะครับมาใส่ล้อ22เป็นล้อ XF นะครับล้อแท้จากอเมริกานะครับ ติดสติกเกอร์ด้วย นี่ครับ แล้วก็ยาง Elivo นี่ครับ Elivo MT นะครับ ตัว Rockstar Loctec ตัว Loctec MT นะครับ ขนาด 33 นิ้วนะครับ กว้าง 12.5 R22 นะครับ ก็ตัดแต่งซุ้มถอดบังโคลนนะครับ ตัดแต่งซุ้มถอดบังโคลน ทั้งฝั่งกันชนแล้วก็ฝั่งโดยสารนะครับ ก็ ติดเล็กน้อย ตอนนี้ติดเล็กน้อยนะครับสำหรับรถเดิมใส่ได้นะครับแต่จะติดเล็กน้อยนะครับ นี่ครับทรงประมาณนี้นะ ฟอร์ดใส่ได้ตั้งแต่ตัว T6 เลยนะครับ ผมเคยลงคลิปไปแล้วนะครับมีตัว T6 สีแดงด้วย1คัน จะเป็น T6 Wildtrak หรือ XLT หรือแม้กระทั่ง Raptor ใส่ได้นะครับไม่ต้องยก แต่ต้องตัดแต่งซุ้มนะครับ นี่ คันนี้ก็มีคิ้วล้อแล้วนะครับมีสกู๊ปหน้า มีบันไดเหล็ก บันไดข้างเหล็กนะครับ เปลี่ยนล้อแล้ว ดูใหญ่ดีไหมครับ เมกาต้องอย่างนี้นะครับ เมกาต้องแบบนี้เมกาสายหมอบ แล้วก็บันไดหลังครับของโอแลนด์ ของออแลนเดอร์ตัวตีครับของออแลนเดอร์ ก็ดูเข้ากับ ล้อยางเลยครับ ตอนมาขอบ18นะครับมาขอบ18นี่ครับ ขอบ18 off 15ยาง275 65 18นะครับ ไซส์นี้ก็ว่าใหญ่แล้วนะครับมาเจอขอบ22เข้าไปนี่คือ จิ๋วจิ๋ว จิ๋วจิ๋วเล็กไปเลยครับ ใครที่เบื่อเบื่อแล้วครับ แต่งรถก็แต่งแนวเดิมยีราฟแคะบ้างออฟโรดขอบ16บ้างออฟโรดขอบ18บ้าง อยากลองเปลี่ยนแนวมาหาผมได้เลยครับ เราไปทรงอเมริกากันดีกว่า ขวัญใจพี่จ่า นี่ครับ โทรมาได้ครับที่ 0969956499 นะครับ AKP Custom Wheel มี YouTube ด้วยนะครับเข้าไปดูได้เลยที่ YouTube AKP Custom Wheel นะครับ นี่ครับล้อยืนประมาณ 4 นิ้วถึง 5 นิ้วนะครับ Ford Ranger เดิมๆนะครับย้ำเดิมๆไม่ยกนะครับ ก็เดี๋ยวผมส่งงานแล้วนะครับ ครับพี่ขอบคุณมากครับผม
ครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณครับเดินทางปลอดภัยครับผม ค่อยๆไปนะพี่ล้อใหญ่ขึ้นค่อยๆขับนะครับ
พี่น้องคนไหนชอบแม็กล้อแม็กสวยๆยางสวยมาเลยร้านน้องเขา
นี่ครับ
น่ารักทั้งช่างทั้งเมียช่างโอเค
ครับขอบคุณมากขอบคุณครับขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ก็
ไปละ
พี่ชายน่ารักมากเลย
ไปนี่ออกได้ไหม
ได้ครับได้ครับวนนะพี่ ครับ ก็พี่เขามาจากมีนบุรีนะครับ ตอนนี้จะกลับบ้านแล้วก็ขอบคุณพี่มากครับที่มาอุดหนุนผม มีนบุรีก็มีนะครับจริงๆแล้วร้านแต่งรถแต่ว่า พี่เขาก็อุตส่าห์มาขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณครับค่อยๆไปนะพี่นะ ไปอเมริกาอีกแล้วครับไม่ยกเหมือนเดิม ขอบคุณครับ